เดี๋ยวตอน part ต่อไปจากนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาพูดคุยกับน้องเพลงนะคะ น้องมินแล้วก็น้องแบมนักเรียนโกยูนิที่จะมาช่วยเอ่อมาร่วมกันแชร์ประสบการณ์เรียนต่อให้ฟัง
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องมิ้นทางทางด้านขวาบนใช่ไหม
อ่าขึ้นชื่อน้องๆค่ะ
ใช่ค่ะมินค่ะ
ใช่ เรียนที่ Bellerbys College มา ด้านล่างก็จะมีน้องแบม เรียน International Year One ที่ที่แฮมเทรนนะครับ แล้วก็น้องเพลงที่เรียน
สวัสดีค่ะ
Royal Holloway ของของมิ้นคือเรียนจบแล้ว กลับมาทำงานเรียบร้อย แต่ว่าน้องยังเรียนอยู่ชั้นปีที่สองป่ะครับ
ใช่
ใช่ค่ะกำลังจะขึ้น third year
อ๋อ ก็เรียนอีกแค่ปีเดียวเดี๋ยวก็จบแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่ะเริ่มที่น้องแบมก่อนดีกว่าว่า ตอนนั้นตัดสินใจอะไรยังไงทำไมถึงเลือกไปเรียนตัว International Year One ที่อังกฤษนะครับ
เรียนปีหนึ่งที่มหาลัยที่ไทยแล้วก็แบบอยากไปเรียนต่อที่อังกฤษยังอยากจบพร้อมเพื่อนก็เลยเข้าไปหาพี่ที่ GoUni มีทางไหนไหมที่แบบเราจะเรียนแบบจบพร้อมเพื่อนได้โดยที่แบบไม่ต้องไปเข้า foundation แล้วอะค่ะพี่เขา
อืม
อืม
ก็เลยบอกว่าอ๋อ International Year One น่าสนใจน่าไปเพราะว่าพอเราจบ International Year One เสร็จอะก็คือแบมเข้า Second Year ได้เลยตอนนี้แบมก็กำลังจะขึ้น Third Year ใช่ไหมคะก็คือจบพร้อมเพื่อนที่ไทยเหมือนกัน
เพราะว่าที่อังกฤษเรียนสามปี basically ก็คือทั้งแบมแล้วก็เพื่อนกำลังจะขึ้นปีสุดท้ายเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เราเรียนคณะอะไรนะครับ
ตอนนี้คือแบมเลือกเรียนแบบ Business
ก่อนหน้าตอนที่เรียนมหาลัยที่ไทยเรียนคณะอะไร
เรียน Economics ค่ะ
แล้วมันไม่ใช่หรอหรือว่ายังไง
ใช่มันไม่ใช่แล้วก็ตอนที่สมมติว่าตอนที่เราไปเรียน ไอ วาย โอ แบบเนี้ยเขาก็จะให้เราแบบลองเรียนดูว่าเราชอบอันไหนแล้วเราค่อยเลือกทีหลังเราค่อยเปลี่ยนก็ได้อะค่ะว่าเราอยากเรียนอะไร
ก็คือเราต้องเรียนหลาย ๆ วิชาไว้ก่อน แล้วก็ค่อยไปเลือกอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่พอเหมือนเราจบคอร์ส ไอ วาย โอ ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราอยากจะไป major ไหนใช่
อ่าฮะอ่ะแล้วมิ้นท์น่ะตอนนั้นยังไงเอ่ยทำไมถึงไปเรียนเป็น Foundation ที่อังกฤษได้
คือตอนนั้นเข้ามหาลัยในประเทศไทยไม่ได้แล้วทีก็แบบเฮ้ยรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้ก็เลยไปสอบทุนแล้วบังเอิญได้ได้เรียนปอตรีที่อังกฤษตอนนั้นเรียนจบม หกจากไทยแล้วค่ะก็คิดว่าไปเรียน Foundation เพราะ Foundation มันเป็นแค่ปีเดียว
ก็คือเราไม่ได้เลือกมหาวิทยาลัยไปก่อน เราเลือกไปเรียนเป็นแบบ college แทน
ใช่คือตอนนั้นจริงๆแล้วอ่ะมินยังไม่มั่นใจเลยด้วยซ้ำว่าอยากเรียนอะไร <laughs> หรือว่าอยากเรียนมหาลัยไหนเบลบี้อย่างเงี้ยมันไม่ต้องแบบ fix เพราะว่าหนึ่งก็คือตอนนั้นไม่เคยไปอังกฤษเลยแต่พอไปเรียนที่ college อย่างเงี้ยเรามันมันเป็น open option นะคะไม่ต้องตัดสินใจว่าจะเลือกที่ไหนก่อนก็ไปเรียนก่อนแล้วไปดูมหาลัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่ามีแบบว่าให้ไปดูมหาลัยได้ด้วยเหรอหรือยังไง
คุณครูเขาก็จะพาแบบไปชมไปเยี่ยมมีแบบ university visit อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะในเทอมแรกเพื่อช่วยให้เราแบบว่าตัดสินใจว่าโอเคอันอันนี้ดีไหมหรืออันไหนดีไหม
แล้วสรุปเราไปจบที่มหาวิทยาลัยไหนครับ
จบที่ดารัมค่ะพอเราได้ conditional offer อ่ะเขาจะมี open day ก็มินก็ลองไป open day ของมหาวิทยาลัยหลายๆที่ตอนนั้นก็ไปของยอร์กด้วยของดารัมด้วยอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ลังเลว่าจะยอร์กหรือดารัมดี พอไป Open Day ปุ๊บเราก็จะได้แบบประสบการณ์ว่า
อืม
เอ้ย ลองเป็นนักเรียนในมหาวิทยาลัยนั้น สองวันหนึ่งคืนดูซิแบบลองไปนั่งเรียนในเลคเชอร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยให้ตัดสินใจได้ทีหลังอะค่ะว่าที่ไหนที่เราชอบจริงๆ
จริงๆการการที่แบบเราเลือกไปเป็นแบบ college เนี้ยมันก็แบบมีทางเลือกให้เราเยอะขึ้นของน้องเพลงอ่ะตอนนั้นเข้ามาคุยกับพี่จำได้
จำได้ค่ะ คือเรียนไทยภาคไทยมาแล้วก็มาเรียน international school ตอน high school แต่ว่าเหมือนเราอยู่ไทยอ่ะเราก็ใช้ภาษาไทยแบบชีวิตประจำวันนะคะแล้วเหมือนมันก็ไม่ได้เท่าไหร่ คือมันก็ได้แบบโอเค reading writing อะไรอย่างเงี้ยแต่พูดก็คือไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพลงก็เลยคิดว่าเออลองปรึกษาพี่หนุ่มว่าอืมต้องไปเรียนที่ไหนก่อนถึงแบบปรับพื้นฐานตรงนี้ให้มันเตรียมพร้อมแบบกับปอตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่หนุ่มก็แนะนำ foundation แล้วพอได้เรียนก็รู้แล้วว่าแบบเออมันดีจริงๆนะ
คือการเรียนมปลายที่ไทยกับการเรียน Foundation ที่นู่นน่ะความยากง่ายความแตกต่างมันเป็นยังไง
ที่ไทยกับที่อังกฤษมันเหมือนต่างกันด้วยแบบการ self study อะค่ะ ก็เลยคิดว่ามันต่างกันที่แบบวิธีการเรียนมากกว่า
อืม คนอื่นๆคิดว่ายังไงบ้างครับน้องแบมอ่ะ
เหมือนแบมเคยเรียนมหาลัยที่ไทยมาก่อนอะก็เลยจะรู้สึกว่าที่รู้สึกแปลกเลยตอนไปที่อังกฤษก็คือเหมือนเขาชอบให้ discussion กันเหมือนมันจะเป็นเลคเชอร์ห้องใหญ่ก่อนแล้วก็แยกให้แบบไปเรียนห้องเล็กแล้วเราก็จะแบบต้องแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็เหมือนที่เพลงบอกเหมือนกันว่าแบบเขาเน้นไปด้านแบบ self study มากกว่าเหมือนเขาจะไม่ได้สอนทุกอย่างหมดอะเราต้องแบบไปอ่านเอาเองถ้าแบบเราอยากได้คะแนนที่ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะคือด้วยความที่แบบเป็นเด็กเอเชียคือเราก็จะแบบอายๆตอนแรกๆเขาก็จะค่อนข้าง force เราเหมือนกันนะแบบก็จะบังคับนิดนึงให้แบบเราตอบแต่พอหลังๆอ่ะเราก็เริ่ม flow เราก็เริ่มกล้าอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแบบเขาก็จะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
ตอนที่เราขึ้นมาปีสองกันแล้วอ่ะเวลาเราเรียนกับฝรั่งอ่ะฝรั่งก็จะแบบว่ายกมือตอบทันทีเลยใช่ไหมหรือเปล่า
ใช่คือเขาเขาไม่ได้ยกมือนะบางทีเขาก็แบบพูดออกมาเลยอะ
ที่ออกมาเลย
<laughs> ทุกคนจะต้องมีเพื่อนคนนั้นในห้องที่จะแบบ
อ๋อเหรอ
มันขยันตอบ เราก็จะเราก็ได้อานิสงส์ไงเราก็นั่งฟังที่มันถามไป คือพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น environment ที่มันก็เป็นการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งที่มันก็ support การเรียนของเราเนาะแล้วแล้วของน้องมิ้นน่ะ
อย่างหนึ่งที่มิ้นประทับใจมากๆสำหรับการเรียนที่นู่นนะคะ อย่างมิ้นเรียนเอ่อ sociology ก็เขาไม่ฟันธงว่าอันนี้คือถูกอันนี้คือผิดไม่แบบไกด์เราว่าต้องตอบอย่างนี้ คือเขาจะให้โอกาสเราในการในการหลงทางได้อะค่ะในในในการทำความเข้าใจ lessons แล้วก็สามารถหลงทางได้ แต่ว่าเขาจะไม่บอกคำตอบเราตรง แล้วสุดท้ายอะเราจะเดินเดินมาเจอที่เขาต้องการจะให้รู้อะค่ะ แล้วมันทำให้แบบ journey ระหว่างการเดินทางมา คือแทนที่เขาบอกปุ๊บเราจะจ้ำมาที่เป้าหมายเลย เราก็ได้คำตอบแค่นั้น แต่เนี่ยเราไปหลงทางตรงที่อื่นก่อนนะซึ่งมันทำให้เราแบบเหมือนเข้าใจแล้วก็อินกับความรู้ที่เราได้มากขึ้น
โอ้ยประทับใจมากมงต้องลงน้อง ไม่แต่ชอบชอบที่มันเป็นสิ่งที่แบบเออพี่ได้เห็นด้วยมากๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พี่อยากบอกเด็กหลายๆคนเหมือนกันที่บางทีด้วยด้วยความที่มันแตกต่างจากที่ไทยเนาะที่ไทยเขาจะแบบหนึ่งสองสามสี่เขาก็จะชี้ไปที่ปลายทางเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่อังกฤษอ่ะเขาจะแบบเขาจะเป็นแบบที่มิ้นบอกคือให้อยู่แบบไปไปไปเรียนรู้จาก journey ของมันด้วยพร้อมๆกันกับการที่แบบอันเนี้ยมันเลยมีแบบ self study บ้างมีเวลาให้เราไปอ่านเอง คือถ้าเราใช้เวลา self study ของเราหรือเวลาหลงทางของเราอย่างมีประสิทธิภาพอ่ะมันทำให้เราเรียนรู้ได้แบบยั่งยืนมากกว่าการที่เขามาบอกหนึ่งสองสามสี่นี่คือจริงๆน้องๆก็เรียนกันคนละแบบเลยเนาะเรียนเอ่อ business
อืม
เองก็เรียนด้านฟิล์ม
เรียนฟิล์ม
แล้วก็มีน้องมิ้นเรียน sociology ใช่ไหมคือสิ่งที่เลือกเรียนมันตอบโจทย์ไหม
เรียน ที่
มันตอบโจทย์ค่ะ คืออย่างที่เพลงบอกว่าอะไรที่เพลงตั้งคำถามมาตอนแรกอะแล้วพอมาเรียนมันเหมือนตอบคำถามไปในแต่ละคลาสที่เพลงเรียนอะค่ะ เพราะว่าเพลงอะอยากเรียนตอนที่คุยกับพี่หนุ่มตอนนั้นเพลงก็บอกพี่หนุ่มเพลงอยากเรียนปฏิบัติไม่อยากเรียนทฤษฎีมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่หนุ่มก็บอกเออที่นี่แหละมันมีแบบเป็น production เป็นแบบฟิล์ม television production นะ แล้ว foundation ของเพลงบังเอิญว่ามันก็มีคอร์สฟิล์มด้วย
น้องแบมว่าไงคือคิดว่าแบบแล้วพอเราย้ายมาปลีกมาจาก econ ถูกไหมแล้วเรามาเจอสิ่งนี้น้องคิดว่ามันเป็นยังไงคะ
จริงๆอะตอนแรกก็ลำบากมากเพราะว่าไม่เคยไปเรียนที่เมืองนอกด้วยแต่ก็คือไป ไอ วาย โอ ก่อนก็คือในห้องอะจะมีแต่แบบ international student ยังไม่มีแบบ local people ทีแล้วก็พอแบบเข้าไปเรียนในมหาลัยจริงๆอะค่ะมันก็จะแบบไม่ได้เกรงขนาดนั้นเหมือนแบบเราโดนเตรียมความพร้อมมาแล้วรู้สึกว่าเรียนแล้วมันก็ตอบโจทย์เพราะว่าเหมือนพอเราไปเรียน business แบบเนี้ยที่นั่นคือเขาจะให้เราแบบ case study เยอะกว่าให้เราแบบวิเคราะห์เยอะกว่าเหมือนอย่างที่บอกว่าแบบเขาไม่ได้บอกว่าอะไรผิดอะไรถูกแต่คือเขาให้เราแบบไปวิเคราะห์เอาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ connection เยอะด้วยนะแบบเพื่อนคนจีนชาวต่างชาติอะไรแบบเนี้ย
แล้วน้องมิ้นท์ล่ะคะตอบโจทย์ไหมคะ sociology ที่ Durham
มินว่ามันตอบโจทย์ในเชิงของความอยากรู้ของตัวมินเองอะค่ะ คือมินน่าสนใจ เอ่อ ด้วยความที่วิชาพวกนี้มันไม่ใช่วิชาที่เป็นแบบเหมือนมาทำอาชีพโดยตรงว่าเป็นเออจบ sociology มาต้องทำอาชีพนี้อาชีพนี้อะค่ะ แต่ว่ามินรู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของ soft skill ในเรื่องของการเวลาทำงานมันต้องเจอผู้คนเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่า skill ที่เราเรียนมาจากตรงเนี้ยมัน มันทำให้เราเข้าใจ interaction กับ human
ความรู้สึกของมนุษย์อะไรประมาณนี้ด้วยป่ะ
sociology มันจะมีสอง part ก็ macro กับ micro ถ้าเป็น macro ก็จะเรียนระบบว่าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันเป็นไปยังไง จริงๆแล้วทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่า accident นะ มันเกิดขึ้นเพราะว่าเพราะระบบมันเป็นอย่างนี้มันส่งผลอย่างงู้นอย่างนี้มา แล้วก็ถ้าเป็น micro ก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบคนมนุษย์ self and identity อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันเกิดขึ้นมายังไงการที่คนคนหนึ่ง perform ออกมาเนี่ยมาตกตะกอนยังไง ถึงเชื่อว่านี่คือตัวเขาอะไรประมาณนี้ค่ะมัน
ฟังจนอยากเรียนแล้วล่ะพี่
อืม
ปรากฏว่ามีคำถามนี้ค่ะ
เดวิดบาย
อยากรู้ว่าแฟชั่นที่อังกฤษแต่ละ season ค่ะพี่ แต่งตัวกันประมาณไหนอะไรยังไงคะอันนี้คำถามจากทางบ้านที่
ครับ
register มา พี่ พี่ พี่ว่ายังไงดีคะ
คือเซ็นทรัลลอนดอนเขาแต่งตัวกันแบบขาวดำเทาเป็นแบบสีประมาณเนี้ยค่ะเขาไม่ค่อยไม่ค่อยแต่งกันแบบสีสีอ่ะ
<laughs> แต่ว่าเห็นด้วยนะ เขาจะเป็นแบบขาวดำเทากันตลอด มันเป็นความอังกฤษนะ ซีซันหน้าร้อนก็ ก็แล้วแต่แฟชั่นเนาะ แฟชั่นแต่ละปีไป เพื่อนๆว่าไง
ใช่
แฟชั่นนักศึกษาก็คือ hoodie ไหม จบจบ
อืม
ฮูดดี้เกงวอร์มอะไร
ง่าย
ซีซัน
ง่ายเพราะว่าแบบฝนมันตกบ่อยอ่ะ
เออ hoodie season
เราก็แบบเออ อยากรู้อย่างอย่างเดอร์แลมอ่ะเมืองมันเล็กๆอ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ทุกครั้งที่ไปลอนดอนนี่จะรู้สึกว่าโอ้โหละลานตามากทุกคนแต่งตัวดี แต่ว่าที่ที่ดารอมส่วนมากถ้าเป็นนักศึกษาเขาก็จะใส่แบบ hood อย่างที่พี่พิดบอกแต่ว่าสีก็ก็ค่อนข้างจะคุมโทนเหมือนกันก็ดำเทา
อืม
น้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
นั่น
เออ ที่ Nottingham เป็นไงบ้างคะคุณน้อง
เอ่อแรปเปอร์นิดนึงจะดูแบบ
<chuckles> แบบแนวแลด แลด ๆ หน่อย
ใช่คือแบมอะเคยใส่สีชมพูแล้วแบบรู้สึก stand out มากรู้สึกโดดเด่น
เออใช่
คือแบบไม่กล้าใส่อีกเลยอะ
แต่ว่าก็คือในทุกๆ season คือ hoodie hoodie ใส่ได้ทุก season นะคะสำหรับคำถามนี้
ใช่
มีอีกคำถามหนึ่งทางมหาลัยในประเทศอังกฤษเนี่ยมีคอร์สภาษาที่สามไหม
มินเรียนฝรั่งเศสด้วยตอนนั้น มันจะมีแบบ core module ที่เราต้องเรียน แล้วก็เราจะสามารถเลือกเหมือนวิชาเสริมเข้ามา ซึ่งเขาก็จะนับเข้าไปในเกรดของเราเหมือนกัน วิชาเสริมเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบเอ่อ modern language แล้วมันก็จะมีหลากหลายมาก ตั้งแต่ญี่ปุ่น จีน ฝรั่งเศส สเปน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็มี stage ปีหนึ่งเราอยากเรียนแบบ French stage one เราก็เรียนไปก่อน แล้วปีสองเราค่อยไป stage two แล้วก็ stage
อันนี้ อันนี้คือฟรีไหมคะ หรือว่าต้องจ่ายเงินเพิ่ม
ฟรีค่ะ มันเป็นหนึ่งในวิชาที่ที่เราเลือกที่จะเรียนก็ฟรีค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็จะมีคอร์สที่แบบว่าเป็นสำหรับคนที่อ๋อไม่ได้อยากเอามาเป็นเกรดก็จ่ายเงินเพิ่ม แต่ก็ไม่แพงเพราะว่าราคานักศึกษา
ของเพลงอ่ะในคอร์สก็จะมีนะคะแต่ว่าเพลงอ่ะไม่ค่อยรู้แต่ว่าจะรู้เรื่องคลับมากกว่าคือมันจะมีคลับค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีแบบเยอรมันฝรั่งเศสอะไรเงี้ยญี่ปุ่นเกาหลี
ของที่เทรนดีก็คือแบบเขามีให้เลือกทุกภาษาเลยเราอยากเรียนอะไรก็ได้มีสเปนมีฝรั่งเศสมีแบบทุกอย่างจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เสียเงินเลยก็คือเหมือนเราไปลงเพิ่มนอกเวลาได้
ถ้าเกิดว่าพื้นฐานภาษาอังกฤษไม่ดีเลยจะมาเรียนได้ไหม
คือมินน่ะตอนเพราะว่าเรียนโรงเรียนไทยมาโดยตลอดจนจบม หก แล้วก็ภาษาอังกฤษไม่ได้ดีเลย มันก็จะมี English Preparation Course ให้เราเรียนก่อน
ตอนแบมอยู่ high school อะแบมก็อยู่ international school แต่พอไปอยู่ที่นั่นจริงๆแล้วอะก็รู้สึกว่าแบบช่วงแรกๆก็ฟังไม่ค่อยทันเหมือนกันนะเพราะว่าเขาพูดเร็วมากพูดเหมือนอะไรแบบอยู่ในคออะค่ะ
เขาพูดอยู่ในคอ อืม <chuckles> อยากจะแบบ
ใช่แล้วก็จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไหนอ้าปากซิ คนอังกฤษน่ะลองอ้าปากดู
ใช่ แล้วเขาก็จะแบบพูดเร็วมาก
<chuckles>
คือแบมว่าไปอยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็คงได้เองอะถ้าเป็นเด็กไทยเรียนไปโรงเรียนไทยไปเลยอะแบมว่าไป reading กับ writing ที่นั่นก็ไม่น่ามีปัญหามากนะ เหมือนคนไทยน่าจะเป๊ะพวกแบบ grammar อยู่แล้ว รู้สึกแบบคนไทยอะเก่ง grammar กว่าคนอังกฤษอีกมั้งแบบบางคน
อ๋อ ใช่ค่ะ Grammar เราค่อนข้างแบบ structure มาโอเคอยู่แล้ว โดยเฉพาะถ้าเราเอ่อสอบ ไอ เอลส์ แล้วได้คะแนนที่ผ่านมา แล้วก็มาเรียนแบบ preparation course แบบพวก pathway อยู่แล้วอ่ะ มันมันค่อนข้างฝึกเรามาระดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะอืมแล้วน้องเพลงก่อนมาก็คือภาษาอังกฤษดีอยู่แล้วมะหรือยังไง
ไม่ค่ะ คือเพลงอ่ะไม่คือก็เรียนไทยมาตอนแรกใช่ไหมคะที่เพลงบอกแต่ว่า high school อ่ะคือมันไม่ค่อยได้ใช้เยอะเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าพอมาอังกฤษอ่ะคือมันก็ได้แบบใช้เป็นชีวิตประจำวันมันก็เลยดีขึ้นเยอะมากค่ะ
อืม ถ้ากลับไปที่คำถามพื้นฐานอังกฤษไม่ได้เลยมาเรียนได้ไหม คือต้องมาดูว่าไม่ได้เลยเบอร์ไหน เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันน่ะเออเพราะฉะนั้นคือก็เข้ามา <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างน้องๆที่มาเนี่ยพื้นฐานก็ไม่ได้เท่ากัน แต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็ progress ไปแบบเรียนปีสองปีสามเรียนจบกันแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็ achieve goal ของตัวเองในการมาเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษกันทั้งนั้นอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเรามีคำถามมาจากทางบ้านค่ะ make friend กับ international students ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ คือเพลงอ่ะเป็นคนที่จะเข้าไปคุยกับเขาก่อน คือเหมือนตอนนั้นเพลงก็ค่อนข้าง worry ว่าแบบ เออ เราจะมีเพื่อนไหมนะ ตอนเข้าไป foundation เนี่ยค่ะ แล้วเหมือนพี่เพลงอ่ะก็บอกเพลงว่า เออ คนที่เขามาเรียน foundation อ่ะ เขาก็ต้องการเพื่อนเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปคุยกับคนที่เป็นเอเชียก่อน ฉันจะต้องได้แน่ๆ ฉันต้องแบบ จะต้องเหมือน จะต้อง make friend ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออมันมีความ comfort บางอย่างในใจเรา
ใช่
ก็ตอนแรกก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกัน วินาทีนั้นก็คิดว่าถ้าเราไม่เข้าไปคุยอ่ะเราก็จะไม่มีเพื่อนเราก็ต้องใช้ความกล้าคือเดี๋ยวเราก็เข้าไป คือตอนหลังอ่ะเราก็จะรู้ว่าเขาแบบ friendly แล้วเขาก็ nice มาก คือเขาจะแบบ take care ดี เขาไม่ได้แบบเหยียดหรือไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ประโยคที่เข้าไปทักเขาคืออะไรคะ
ก็เบเบเลยนะคะ ก็เข้าไปก็แบบ hi what's your name
ก็คือมันก็เริ่มต้นง่ายๆแค่นั้น
ใช่
เราไม่ต้อง over complicated things <laughs> แล้วน้องน้องมิ้นท์ล่ะคะ
คือตอนที่ Foundation อะโรงเรียนอะมันเป็นโรงเรียน international อยู่แล้ว มันมันค่อนข้างง่ายในการที่ make friend กับ international เหมือนกัน เพราะว่าเราต่างคนต่างไกลบ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีอะไรจะ discuss กับเขาอยู่แล้ว วิธีทำความรู้จักเพื่อนก็คือ คือเข้าไปทักทายแบบ say hi แต่พอเข้ามหาลัยปุ๊บ เราจะไม่ไม่ไม่มา way นี้แล้ว เป็น way แบบว่าอยู่ดีๆก็ complain ขึ้นมาเกี่ยวกับอากาศ แล้วก็คุย
อ้า
โอ๊ยเธอวันนี้อากาศนี่มากเลยเนาะคุยเรื่องอากาศไปพักนึงแล้วบอกเออเออแล้วก็แบบมันก็ทำความรู้จักกันลื่นไปเลยค่ะ พวกแบบพวกไอ้ join student club อะไรต่างๆอะค่ะ ชมรมอย่างเงี้ยมันช่วยได้เยอะมากในการ make friends เพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ยากค่ะ
เราเป็นแบบน้องมิ้นเลย คือ คือเราจะไม่ได้เป็นเชิงเข้าไปแล้วก็ hello hi อะไรขนาดนั้นนะนะ แต่ว่าคือของพี่ก็จะเป็นแบบเหมือนอยู่ในคลาสกัน เจอกันในคลาสอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็จะแบบเป็นการบ่นขิงข่าขึ้นมาลอยๆ แล้วเราก็จะเริ่มจากตรงนั้น อย่างแบบเข้าไปแล้วก็บ่นว่าแบบคลาสเริ่มนานยังอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คลาสเริ่มมานานหรือยังนะ ก็คือรู้เลยว่าไปสายตลอด เขาก็อยากมีเพื่อน <laughs> คิดว่านะ โดยเฉพาะตอนที่จังหวะที่เราเริ่มอะจริงๆเราอยากมีเพื่อนยังไงเขาก็อยากมีเพื่อนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ it's ก็ก็เริ่มเลย now or never ประมาณนี้แหละน้อยยังไงขอบคุณทุกคนมากที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะที่มาร่วมกันแล้วถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรสงสัยพิมพ์มาหาพี่ๆได้ปรึกษาฟรีที่โกยูนินะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ